Tyler1 ที่เคยโชว์ skill หมากรุกระดับเทพให้ทุกคนได้เห็น จนถึงตอนนี้เขาได้กลายเป็นคุณพ่อมือใหม่ไปแล้ว แต่ล่าสุดพี่แกก็เริ่มหันมาเปิดเส้นทางผจญภัยอีกครั้ง คราวนี้เนี่ยเล่นกระโดดเข้าไปสู่โลกสุด hardcore ของเกม World of Warcraft เกมระดับตำนานที่ทั้งโหดทั้งมันทำให้แฟนๆถึงกับต้องรีบเตรียมข้าวมานั่งรอดูความอร่อยกันอย่างเต็มที่ และเส้นทางในครั้งนี้ของพี่แกมันจะเป็นอย่างไร จะรอดหรือว่าจะร่วงกันไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย และตอนนี้เรามีโปรเปิดตัวด้วย ซื้อ 3 ซองเหลือแค่ 79 บาท และ 3 กระปุกแค่ 2,999 บาทเท่านั้น รีบเลยก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะครับ Tyler1 เนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่องเรา ชื่อนี้เนี่ยแทบไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับสายฮาบ้าพลังที่ส่งตรงมาจากเกมหมายอดนิยมอย่าง League of Legends ซึ่งพี่แกก็เคยสร้างตำนานเอาไว้ด้วยการไต่ขึ้น rank Challenger ในทุกตำแหน่งในแบบที่คนทั่วไปแค่คิดก็เหนื่อยกันแล้ว และยิ่งพอหันมาเล่นหมากรุกก็ทำเรตติ้งได้ถึง 1,960 ชนิดที่ว่าคนทั่วไปต้องเรียกพ่อ กลายเป็นนักเล่นหมากรุกชั้นเซียนแนวหน้าไปซะงั้น แต่พอก้าวเข้ามาสู่ช่วงปี 2024 พี่ Tyler1 ของเราก็ได้ก้าวเท้าเข้าไปลุยในสนามรบใหม่ที่โหดไม่แพ้กัน นั่นก็คือเกม MMORPG ระดับตำนานที่ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของความท้าทาย บวกกับรูปแบบการเล่นที่ต้องใช้เวลาและความอดทนมากเป็นพิเศษอย่าง World of Warcraft ตรงจุดนี้ก็ต้องเล่าว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเหล่าสตรีมเมอร์บน Twitch หลายคนเริ่มหันมาเล่นเกมนี้กันเยอะ เรียกได้ว่าเหมือนนัดกันไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยทีเดียว ซึ่งในขณะที่สตรีมเมอร์คนอื่นๆกำลังเล่นเจ้าเกมนี้อย่างสนุกสนาน พี่โลนซ่าของเรากลับเลือกที่จะทำเมินใส่เจ้าเกมนี้แทน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ในตอนแรกแฟนหลายคนก็พากันล้อเลียนพี่แกกันซะยกใหญ่ว่าเขาคงป๊อตละมั้งกลัวเล่นไม่ได้ ไม่ก็ดูถูกกันว่า ถ้าพี่แกมาเล่นเนี่ยยังไงก็ไม่รอด นั่งล้อกันอยู่มาสักพัก ในที่สุดพี่จอมบ้าพลังของเราก็ทนไม่ไหว ล้อเลียนกูมากนักใช่ไหม ได้เอามาเลย นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่ Tyler1 ของเราก้าวเข้าสู่สนามรบในครั้งนี้ การเปลี่ยนเกมใหม่มันก็จะฟังดูธรรมดามากๆสำหรับสตรีมเมอร์ทั่วไป แต่ถ้าเป็นสำหรับ Tyler1 แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคำว่าธรรมดานั้นไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของพี่แก เพราะพี่แกมาถึงก็วิ่งเข้าไปลุยใน World of Warcraft Hardcore ซึ่งเป็นโหมดเกมที่บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่เก่งเจ๋งจริงแล้วก็อย่าได้หาลอง เพราะว่าในโหมดนี้ถ้าเกิดพลาดตุยขึ้นมาก็คือจบเลย ตัวละครของเพื่อนๆก็จะหายวับแบบไม่มีวันกลับมาได้ และจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่จากศูนย์อีกรอบ แต่นี่แหละคือสิ่งที่พี่ไทเลอร์ของเราชอบนักหนา ความท้าทายที่เสิร์ฟกันแบบถึงใจ สไตล์การเล่นที่ไม่มีทางลัด ไม่มีใครช่วยได้ ถ้าจะรอดต้องอาศัยฝีมือของตัวเองล้วนๆ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่แค่เกมสำหรับเขาอีกต่อไป แต่มันเป็นสนามรบที่ทดสอบทั้งความอดทนและฝีมือของพี่แกว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน อีกหนึ่งเหตุผลที่ดึงให้ Tyler1 กระโจนเข้าสู่โลก hardcore ในครั้งนี้ ก็คือการที่พี่แกได้เข้าร่วมกับกิลด์สุดพิเศษที่มีชื่อว่า Only Fang ซึ่งภายในกิลด์ก็มีเพื่อนสตรีมเมอร์ระดับแนวหน้าอยู่กันเต็มไปหมด และก็ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่กิลด์ธรรมดาแบบที่เจอทั่วไปในเกม และหากเพื่อนๆคิดว่ากิลด์นี้ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าได้ง่ายๆ ก็ต้องคิดใหม่กันได้เลย เพราะนี่คือกิลด์ที่ออกแบบเพื่อเพิ่มความสนุก และความเข้มข้นให้กับสมาชิกทุกคน ด้วยการตั้งกฎสุดพิเศษขึ้นมา เริ่มจากด่านแรก นั่นก็คือการที่สมาชิกทุกคนต้องผ่านการทดสอบบุคลิกภาพของตัวเอง ใช่แล้วล่ะทุกคน ฟังไม่ผิดหรอก การทดสอบบุคลิกภาพที่ว่า ก็เพื่อหาว่าตัวเองเหมาะกับเผ่าไหนภายในเกม และก็ต้องสร้างตัวละครตามนั้น คล้ายๆกับหมวกคัดสรรเลือกบ้านในฮอกวอตส์นั่นแหละ สมาชิกทุกเผ่าก็จะมีคะแนนเป็นของตัวเอง ซึ่งจะได้เพิ่มหรือถูกหักก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของสมาชิกภายในกิลด์และสมาชิกทุกคนก็ไม่สามารถใช้ฟังก์ชันบ้านประมูลของตัวเกมได้ ซึ่งนี่ก็รวมไปถึงการห้ามให้สมาชิกภายในกิลด์ทุกคน รับไอเทมจากคนนอกกิลด์ถ้าจะแลกก็ต้องแลกกับคนภายในเท่านั้น ทำให้สตรีมเมอร์และสมาชิกทุกคนภายในกิลด์ต้องติดต่อกันและสร้างสังคมขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับ GTA Roleplay อยู่พอสมควร แน่นอนว่าพี่ Tyler1 ของเราก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้ เขาตั้งชื่อตัวละครของตัวเองว่า Big Tonka จากนั้นก็นั่งทำแบบทดสอบด้วยความตั้งใจ และหลังจากที่ Tyler1 ทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว พี่แกก็แสดงความตื่นเต้นออกมาชัดเจน แถมพูดออกกล้องด้วยว่าให้รีบบอกมาได้แล้วว่าเขาอยู่เผ่าไหนกันแน่ ใช้เวลาไม่นานในที่สุด Tyler1 ก็ได้รู้ว่าเผ่าที่เหมาะกับตัวเอง ซึ่งเผ่านั้นก็คือทอเรนต์ตอนแรกพี่ Tyler1 เขาก็สงสัยว่ามันคือเผ่าอะไร พอไป search ดูก็ได้รู้ว่าเผ่ามันคือเผ่าแบบไหน พี่แกก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความชอบใจ แถมยังบอกว่าแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ เพราะมันก็ดูเข้ากับชื่อที่เขาตั้งเอาไว้อยู่ดี
Oh my God! Is that me? Is that gonna be me? Oh my God! Sheesh! I don't mind being a Tauren. I don't mind being a Tauren. Oh, it's these things from the Warcraft 3. I do not mind being a Tauren. Who else is a Tauren? Shroud?
พอได้เผ่าที่เหมาะกับตัวเองแล้ว ก็ถึงเวลาที่ Tyler1 จะกระโดดเข้าไปโลดแล่นในโลกของ World of Warcraft แต่ก็ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ถึงแม้พี่แกจะเก่งเจ๋งมาจากใน League of Legends มากขนาดไหน แต่เมื่อมาอยู่ในเกมนี้แล้วก็พูดอย่างเต็มปากเลยว่ามันต่างกันกว่าเยอะ การเก็บเลเวลในเกมนี้ก็ไม่ใช่แค่ยืนตี minion 3-4 wave แล้วก็ได้ level up เพราะในเกม World of Warcraft เลเวลขึ้นช้ามาก แถมยิ่งเล่นในโหมด hardcore ก็ยิ่งยากขึ้นกว่าเดิม เพราะต้องระวังทุกอย่างทุกฝีก้าว เพราะถ้าพลาดทีเดียวก็คือตายแบบไม่มีโอกาสแก้ตัว แต่ที่มันอร่อยยิ่งกว่าเดิมเลยนั้น ก็คือการที่ระหว่างที่ Tyler1 กำลังเล่นเกมอย่างตั้งใจ พี่แกก็ต้องมาเจอกับอุปสรรคสำคัญในด่านแรก ซึ่งมันก็ไม่ได้มาจากใครที่ไหน นอกจากเหล่าช่องแชทของตัวเอง เหล่าเด็กเกาะเบาะที่เดินตามคอยบอกวิธีเล่นกับ Tyler1 เหมือนกับวิญญาณตามติด พอมีเด็กเกาะเบาะมาเดินแบบนี้เป็นขบวน มีหรือที่ Tyler1 จะไม่หัวร้อน พี่แกถึงกับด่าเหล่าเด็กเกาะเบาะพวกนี้ด้วยความหงุดหงิด ว่าเลิกตามบอกวิธีเล่นสักทีได้ไหม กูเพิ่งจะเล่นเองไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ย ให้กูสนุกกับเกมบ้างเถอะขอร้องละเดินตามกันเป็นขบวนพาเหรดเชียว เห็นแล้วก็แอบสงสารเหมือนกัน
Guys, I can't focus. Stop backseat gaming! Shut the f up! You've been playing the game for 40 fucking years! You're not good at it! I'm trying to look. I've been playing this game for 30 minutes of my life. You guys sit there and spam question mark when I... Are you some kind of dumb question mark? Are you some kind of dumb? You don't have lives! Shut the f up!
จากนั้นทุกคนก็เห็นได้เลยว่า Tyler1 กำลังพัฒนาฝีมือในเกมนี้ได้อย่างรวดเร็ว ถึงจะติดขัดไปบ้าง แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ และดราม่ามันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้น เพราะในระหว่างที่ Tyler1 กำลังลุยหอคอยซัดกับ monster อยู่อย่างเอาเป็นเอาตาย จู่ๆก็ได้มีกลุ่มผู้เล่นสายเกรียนโผล่มาจากไหนไม่รู้ สแปมส่งคำเชิญเข้าปาร์ตี้ใส่พี่ Tyler1 ในตอนนั้นพี่แก่กำลังตั้งใจเล่นแบบสุดขีดกะจะลง monster ให้ได้ แต่เพราะคำเชิญพวกนี้เด้งมาไม่หยุดทำเอาพี่ Tyler1 เสียสมาธิและหลุดโฟกัสไปแวบหนึ่ง แต่แวบหนึ่งที่ว่านั้นมันดันมากพอที่ทำให้นักรบทอเรนต์เลเวล 23 ที่ Tyler1 ทุ่มเทแรงใจ ปั้นมาตลอดหลายวันต้องจากไปตลอดกาลซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจมากๆ พอเห็นตัวละครที่ตัวเองเล่นมาตั้งนานตุย Tyler1 ก็ไม่รอช้า เปิดโหมดเดือดออกมาแบบเต็มพิกัด เขาระบายอารมณ์หัวเราะของตัวเองออกมาแบบไม่ยั้ง โดยบอกว่าเพราะไอ้คนพวกนี้นี่แหละที่ทำให้ตัวละครของเขาต้องตาย
Whatever, bro. I'm so annoyed. <sighs>
แต่ดราม่ายังไม่จบ เพราะยังมีแฟนบางส่วนบอกว่าอย่าเพิ่งโทษคนอื่นเลย เพราะจริงๆแล้วพี่ Tyler1 ก็เล่นพลาดไปตั้งเยอะ ที่เล่นพลาดไปแบบนี้เนี่ยก็พี่แกยังขาดความรู้พื้นฐานในเกม แถมยังมีชาวแชทอีกคนหนึ่งออกมาตั้งโพสต์วิเคราะห์กันแบบเจาะลึกว่า จุดที่ Tyler1 เล่นพลาดรายแต่การจัด skill ที่ไม่เหมาะสม เก็บเลเวลแบบงงๆ ไปจนถึงการบวกกับ monster แบบไม่มีแผนอะไรเลย บางคนยังออกมาแซะด้วยว่าถ้าไม่มีแฟนคลับคอยช่วยชี้เป้าให้ในแชทหรือคอยแบกเขาตลอด Tyler1 ก็จะตายไปแล้วแต่เลเวล 5 งานนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนทันที ซึ่งก็เป็นที่เถียงกันอยู่หลายวัน แต่หลังจากนั้นไม่นานพี่ Tyler1 กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คราวนี้ดูเหมือนว่าจะมีท่าทีผ่อนคลายมากกว่าเดิม เพราะพี่แก่ได้ปล่อยวางความหัวร้อน และหันมาเริ่มซึมซับความสนุกของเกมไปทีละนิด
I'm alive! <laughs> I'm alive! Holy shit! <laughs>
นอกจากนี้พี่ Tyler1 ก็ยังเรียกคืนศรัทธาของช่องแชทให้กลับมาได้อีกครั้ง โดยการโชว์ skill การเล่นแบบขั้นเทพ ในภารกิจสุดโหดของสาย Warrior ให้เด็กๆได้ดูกัน โดยเขานั้นสามารถชนะบอสระดับ Elite อย่างไซโคลเนียนเลเวล 40 ของเกมนี้ได้แบบโคตรจะเหนือชั้นสำหรับคนที่ไม่คุ้นกับ World of Warcraft ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับ Warrior นั้นมันเป็นอาชีพที่เล่นยากสุดๆ เพราะมันไม่มี skill ฟื้นฟูพลังตัวเองเลย ดังนั้นพวกเขาจะต้องพึ่งพาอุปกรณ์ดีๆ และการวางแผนที่รอบคอบ ซึ่งภารกิจไซโคลเนียน ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งใน quest ที่นักรบส่วนใหญ่ไม่กล้าลงไปลุยเดี่ยว เพราะมันยากจนทำให้หลายคนต้องถอย นักรบส่วนใหญ่จะรอให้ตัวเองเลเวลถึง 40 ก่อน พร้อมกับเตรียมทุกอย่างให้มาอย่างดี ถึงจะกล้าลงไปเจอบอสตัวนี้ แต่ถ้าให้พูดถึง Tyler1 แล้ว พี่แกคงไม่ใช่คนที่มานั่งรออะไรแบบนี้ Tyler1 ก็เลยเลือกทำมันทุกอย่างโดยตัวเองแทนนี่แหละ ตั้งแต่การวิ่งหาไอเทมที่ต้องใช้ใน quest นี้ เก็บของทุกชิ้นครบถ้วนแบบไม่พึ่งพาใคร จากนั้นก็ลุยเดี่ยวเข้าไปหาบอสสุดโหดตัวนี้ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเลเวลแค่ 30 เท่านั้น ด้วยความที่นี่คือโหมด hardcore ความเสี่ยงมันเลยสูงลิบลิ่ว ชนิดที่ว่าโดนบอสฟาดทีเดียว ตัวละครของพี่ Tyler1 ก็อาจจะลงไปคุยกับรากมะม่วง และเริ่มต้นใหม่ได้เลย แต่แทนที่พี่แกจะรู้สึกหวั่นหรือว่าถอยหนี Tyler1 กลับเดินหน้าลุยอย่างเต็มที่ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือสามารถล้มบอสสุดโหดตัวนี้ได้ ภายในเวลา 15 นาทีเท่านั้น ซึ่งสร้างความตกใจให้กับช่องแชทเป็นอย่างมาก งานนี้ไม่ใช่แค่โชว์ฝีมือ แต่มาแสดงถึงความกล้าและความตั้งใจแบบสุดตัว ที่ไม่ใช่แค่เอาชนะบอสในเกม แต่เอาชนะขีดจำกัดของตัวเองได้อีกด้วย
It was f***ing easy too, bro, this is a f***ing WoW player boss. Big T, it's impossible. Bro, I did it in my sleep, by the way. Zero effort. Oh my god.
มาถึงตรงนี้ Tyler1 ก็ได้พิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ไม่อาจหยุดยั้งความบ้าพลังของพี่แกได้ จากผู้เล่นสุดตึงจาก League of Legends สู่การผจญภัยสุดโหดในโลกของ World of Warcraft Tyler1 ได้แสดงให้พวกเราได้เห็นว่าความกล้าบ้าบิ่นและความมุ่งมั่นขั้นทะลุปรอทของเขา สามารถพาเขาไปถึงเป้าหมายได้เสมอ ตั้งแต่การผจญภัยที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย และพบเจอกับความล้มเหลว ลากยาวมาถึงการดวลเดี่ยวกับบอสสุดโหดภายในเกม ทุกก้าวของ Tyler1 เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และโมเมนต์ที่แฟนๆถึงกับฮากลิ้ง แต่ก็อดลุ้นตามไปด้วยไม่ได้ เพราะพี่แกไม่ได้แค่เล่นเกม แต่พิสูจน์ให้เราได้เห็นว่าถ้าเรามีความกล้าและทุ่มเทมากพอ พวกเราก็สามารถชนะทุกอย่างได้ แม้ว่าชีวิตจะเหมือนกับโหมด hardcore ก็ตาม ปัจจุบันตอนนี้ Tyler1 ก็ได้ก้าวเข้าไปสู่เลเวล 48 เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในเส้นทางสุดโหดของ hardcore mode แต่พี่แกก็ยังไม่ยอมหยุด เพราะเป้าหมายของเขาคือการไปให้ถึงเลเวล 60 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเกมนี้ในเวอร์ชันคลาสสิก แน่นอนว่าการไปถึงเลเวล 60 ในโหมด hardcore นั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เพราะว่ายิ่งเลเวลสูง ความเสี่ยงที่รออยู่มันก็มากยิ่งขึ้น มอนสเตอร์ก็โหดขึ้น แถมยังมีบอสและ quest ที่ต้องใช้ทั้งความแม่นยำและการวางแผนขั้นเทพมาช่วยอีกด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าพี่ Tyler1 ของเราจะเอาตัวรอดไปถึงจุดสูงสุดได้หรือเปล่า ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปละครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ